สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับที่มี น้องๆถามกันเข้ามาว่า เราจะจัดการความตื่นเต้นนะครับในการเล่น บนเวทียังไงดีก่อนขึ้นเล่นยังไงดีนะครับ ซึ่งปัญหานี้มันผมว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ อันดับแรกเลยที่ผมจะทำตัวเองไม่ตื่นเต้นก่อนก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องพร้อมก่อนนะครับผมจะทำการต่อ setup เหมือนกับเล่นคอนเสิร์ตจริงเลย นะครับแล้วก็เช็คดูว่า มันใช้งานได้จริงหรือเปล่ามีตรงไหนคอกแคกคอกแคกหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมไปเล่นกับอาจารย์แจ็คเนี่ยรูแจ็คในกีตาร์ผมเนี่ยมันช็อตทำให้ผมต้องพะวงที่จะขยับตัวไม่ให้มันช็อตเนี่ยแล้วก็ต้องคิดเมโลดี้ไปด้วยเนี่ยทำให้เกิดความเกิดการเสียสมาธิบนเวทีเนี่ย มากนะฮะเพราะฉะนั้นระวังดีๆเรื่องนี้ นะครับทีนี้ก่อนขึ้นเล่นเนี่ยบางคน ตื่นเต้นมาก มือสั่นปากสั่นอะไรพวกเนี้ย อ่าบางทีผมเคยได้ยินมาว่าการที่เราเนี่ยตื่นเต้นมากๆเราจะขับคาร์บอนไดออกไซด์มาออกมามากเกินไปนะครับถ้าเราเคยเห็นในหนังเนี่ยเขาจะเอาถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบ แล้วก็หายใจในถุงพลาสติกเพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราพ่นออกมาเนี่ยกลับเข้าไปสู่ร่างกายคืนนะครับแล้วก็ balance ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ให้พอเหมาะมันจะรู้สึกดีขึ้นอันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะครับแต่ว่าน่าจะช่วยได้นะครับถ้าเกิดเป็นธรรมดาผมก็หายใจเข้าลึก หายใจยาวขึ้นนะหายใจมันรู้สึกว่ามันยาวไม่ถี่ นะเป็นการ balance ตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ทำใจให้สงบจริงๆแล้วส่วนตัวผมจะมีวิธีการฝึกสมาธิก่อนขึ้นเล่นก็คือ เล่นแบบฝึกหัดที่อยู่ใน แผ่น Secret of Chromatic นะครับแบบฝึกหัดของ Alex Hutchings เนี่ยก่อนที่จะเล่นสักสองรอบ เล่นช้าๆแล้วก็ ให้มันนิ่งอย่าให้มันผิดอะไรประมาณนี้ครับเพื่อเป็นการสร้างสมาธิผมว่าสมาธิมันเกิดจากการตอนที่เราฝึก มาก่อนๆที่จะขึ้นเลยซ้ำไปคือถ้าเราซ้อมมาดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรา มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมา warm warm up ร่างกายบางทีมันกันนวดให้คนนวดแล้วก็ squat jump วิดพื้นอะไรไปให้ร่างกายมันมันร้อนนะครับอย่าลืมว่าบนขึ้นไปเวทีเนี่ยมันมีไฟ มีความตื่นเต้นมันทำให้เรารู้สึกว่ามันร้อนขึ้นถ้าเรา balance ร่างกายอุณหภูมิร่างกายให้เท่ากับ สารที่เราจะเล่นเนี่ย ก็จะทำให้เรา รู้สึก ดีขึ้น ต่อมาก็คือเรื่องของการตั้งสายระวังอย่าให้สายเพี้ยนนะครับถึงแม้เราจะตั้งสายจากข้างล่างไปแล้วเนี่ย เราสังเกตดูนะครับพวกมืออาชีพเนี่ยเขาจะตั้งสายกันเพลงต่อเพลงด้วยซ้ำไปนะครับคือเล่นดีแค่ไหนเนี่ยสายเพี้ยนก็จบละถ้าเราดีดแล้วรู้สึกเพี้ยนเนี่ยยังไงเราก็รู้สึกประหม่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายที่ผมบอกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์เรื่องของ ความคิดสมาธิในสมองเรื่องของ อุณหภูมิกล้ามเนื้อ warm up ร่างกายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลให้เราตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าเหงื่อออก นะครับมือสั่นปากสั่นได้ทั้งนั้นยังไงก็ลองเอาแนวคิดของผมไปใช้ดูแล้วก็ประยุกต์กับ กับตัวเองดูว่ามันใช้ได้ผลวิธีไหนบ้างนะครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับใครที่อยากถามคำถามอะไรก็ add ไปที่แฟนเพจผมนะครับปุ๋ยกีตาร์ติวเตอร์นะครับก็ถามได้ผมจะพยายามนำคำถามแต่ละคำถามมาตอบเป็นคลิปเพื่อเราเห็นภาพมากขึ้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ